กราบสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนลิเกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้น้องฟ้องคนเดิมนะครับ ก็จะมาขับกล่อมนะครับบทกลอนลิเกนะครับ ให้พี่น้องทุกคนได้ฟังกันนะครับ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเชิญสดับรับฟังได้เลยนะครับ หนุ่มรุ่นใหม่แต่งกาย smart ผมเป็นทายาทพญา
คุณแม่คะ คุณแม่จอดทำไมเหรอคะ
บีม ช่วยแม่ดูหน่อยสิลูก ว่านั่นมันใช่ลูกตาเสิร์ชหรือเปล่า
ไหนคะคุณแม่
นั่นไงนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลย
โอ้ยตาเสิร์ชเอ้ยเวรกรรมอะไรของแกเนี่ย มีลูกก็เต้นกินรำกิน
เกิดมาชาตินี้มีวาสนา พ่อแม่เมตตา กระตุ้น ขอบคุณสำหรับความรักความเมตตานะครับ
บีม ดูสิลูก นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าวาสนาคนเราไม่เท่ากัน
จริงด้วยค่ะคุณแม่ ดูเขาสิ กว่าจะได้แต่ละบาท น่าสงสารเขาจังเลยนะคะ
แม่ว่าเราไปกันดีกว่า เห็นแล้วก็หดหู่แทนตาเสิร์ช
ค่ะคุณแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณแรงใจแรงเชียร์นะครับ ขอบคุณนะครับขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ สุราไม่มัว ความชั่วไม่มี ทำสิ่งที่ดี สมคุณ
ปิดงานก็ไม่ค่อยได้ แถมยังลาบ่อย ถ้าเธอยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนี้อีก เธอจะไม่ผ่านโปรนะบีม
ค่ะผู้จัดการ หนูสัญญาว่าหนูจะปรับปรุงตัวค่ะ
เออ เมื่อกี้ฉันเข้ามา เห็นผู้สูงอายุอยู่ข้างนอก ลูกค้าหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ลูกค้าหรอกค่ะ นั่นคุณแม่หนูเองค่ะ
ฮะ คุณแม่เธอเหรอ
ใช่ค่ะ
ทีหลังให้ไปรอที่ห้องรับแขกนะ ข้างในมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพนักงาน
ค่ะ ขอโทษค่ะผู้จัดการ ต่อไปหนูจะระมัดระวังให้มากกว่านี้ค่ะ
ไปได้แล้ว ปิดจ็อบให้ได้แหละ ถ้าวันนี้ปิดจ็อบไม่ได้ โอกาสที่จะไม่พ้นโปรสูง
ค่ะผู้จัดการ
ไม่ต้องคิดมากหรอกลูก ถ้าหนูนอย ก็ให้คิดถึงลูกตาเสิร์ชไว้
ยังไงเหรอคะคุณแม่
ก็ชีวิตเขาแสนจะลำบาก เต้นกินรำกิน หาเช้ากินค่ำสู้หนูก็ไม่ได้ เป็นถึงพนักงานบริษัท มีเงินเดือนประจำ ชีวิตดีกว่าเขาตั้งเยอะ
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ เราไปขายบ้านกันดีกว่า
ไปลูก เฮ้ยตาเสิร์ช
อ้าวพี่จุ๋ม
บีมดูสิเราเพิ่งบ่นถึงเมื่อเช้านี่เอง
นาเสิร์ชสวัสดีค่ะ
หวัดดีลูกหวัดดีแล้วมาทำอะไรกันเนี่ย
อ้าวแกไม่รู้หรอกเหรอหนูบีมเขาทำงานอยู่ที่นี่
นาเสิร์ชล่ะมันทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะว่าจะมาซื้อบ้าน
ใช่ลุงจะมาซื้อบ้านพอดีเลยหนูเป็นพนักงานขายใช่ไหม
ซื้อบ้าน
ซื้อบ้าน
<laughs> ตาเสิร์ชแกเลิกขายไข่ปิ้งแล้วไม่ใช่เหรอ
เลิกขายแล้วครับพี่จุ๋มพอดีเจ้าฟ้องเขาไม่อยากให้ขายมันเหนื่อย
เอ้านาเสิร์ชแล้วนาจะเอาเงินที่ไหนผ่อนบ้านหลังหนึ่งตั้งห้าหกล้าน
อย่าบอกนะว่าแกจะไปเล่นลิเกกับลูก <laughs>
ไม่ได้เล่นหรอกครับแล้วก็ไม่ได้ผ่อนด้วยฟ้องก็จะซื้อเงินสด
ซื้อเงินสดโอ้ยร้องลำทำเพลงขอสตังค์ชาวบ้านเขาเนี่ยนะจะมีเงินไปซื้อบ้านหลังห้าหกล้าน
เพอเจอน่ะนะเสิร์ชขนาดหนูทำงานมีเงินเดือนประจำหนูยังไม่มีปัญญาไปดาวบ้านเลย
อ้าวคุณพ่อ กราบสวัสดีครับคุณพ่อครับฟ้องมาแล้วครับคุณพ่อจ๋า วันนี้ฟ้องยกทัพพร้อมกีตาร์
ฟ้อง
จะพาคุณพ่อไปซื้อบ้านเอ่ยเตรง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 
เป็นไงฟ้องเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยหรอกครับพ่อแบบนี้ทั้งวันยังได้ วันนี้คนน้อยนะครับพ่อรายได้ก็ไม่เยอะ วันนี้ได้มาเท่านี้เองครับ
บีมดูสิมันจะได้ถึงยี่สิบห้าบาทหรือเปล่าหรอ
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
บีมของจริงหรือเปล่าลูก
เหมือนจะจริงนะคะคุณแม่
เก่งมากฟ้องลูกพ่อ
ได้มาสองหมื่นห้าเองครับพ่อพรุ่งนี้ฟ้องนัดกับแม่ยกไว้น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับพ่อ
วันละสองหมื่นห้า
บีมแล้วหนูได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบค่ะคุณแม่
แล้วหนูร้องเพลงเป็นไหมลูก
ไม่เป็นค่ะ
พี่จุ๋มครับให้ลูกเป็นตัวของตัวเองเถอะครับไม่ว่าอาชีพอะไรก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความภูมิใจเท่าเทียมกันทั้งนั้นแหละครับ ขออย่างเดียวอย่าดูถูกอาชีพคนอื่นเขาก็พอ
จ้า
ค่ะ
ฟ้องเก็บเข้าบัญชีไว้ลูก
ครับ
อ้าว เจอกันแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ บีม
สวัสดีลูก
ค่ะผู้จัดการ
ลูกค้าสองท่านนี้ไง ที่ฉันบอกให้เธอปิดดีลให้ได้ เขาซื้อเงินสดเลยนะ
ซื้อบ้านจริงเหรอเนี่ย
พาลูกค้าไปดูบ้านตัวอย่างสิ
ค่ะค่ะค่ะ เชิญค่ะ น้าเสิร์ชคะน้าเสิร์ชคะ น้าเสิร์ชอย่าบอกผู้จัดการหนูนะคะว่าหนูพูดจาดูถูกไว้
ก็ได้ แต่หนูต้องเปลี่ยนนิสัยนะลูก
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
จำไว้นะคะ ไม่ว่าคนเป็นลูกจะอยากทำอาชีพอะไร ถ้าเป็นอาชีพที่สุจริตและไม่ได้เบียดเบียนใคร พ่อแม่ก็ควรสนับสนุนและเป็นแรงผลักดันที่ดีให้แก่ลูกนะคะ
หมูปิ้งจ้า หมูปิ้งชุดละยี่สิบจ้า มาเร็วเดี๋ยวหมดก่อนนะจ๊ะ รับอะไรดีจ๊ะ
ขายยังไงจ๊ะเนี่ย
ชุดละยี่สิบจ้ะ หมูสามไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
งั้นเอาชุดหนึ่งจ้ะ
จ้ะ นี่ทำงานแถวนี้เหรอจ๊ะ
ใช่ ฉันเป็นเซลล์ขายบ้านที่นี่น่ะ
จริงเหรอจ๊ะ บ้านที่นี่สวยทุกหลังเลย ราคาแพงไหมจ๊ะ
ก็ต้องแพงอยู่แล้วแหละ ราคาถูกสุดก็ห้าหกล้านแล้วนะ ถามทำไมเหรอ
ฉันแค่อยากรู้น่ะ แล้วถ้าฉันอยากซื้อสักหลัง ฉันต้องทำยังไงบ้างคะ
โอ้ยนี่ฝันกลางวันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ นี่มันหมู่บ้านจัดสรรนะ ไม่ใช่รถขายหมูปิ้ง <laughs> ทำอย่างกับมันจะซื้อง่ายๆอย่างนั้นแหละ
ฉันก็แค่ถามดูเองจ้ะ
ไม่ต้องอยากรู้หรอก อย่างเธอน่ะ ขายหมูปิ้งแบบนี้แหละ ดีแล้ว
อืม ยอดขายอันดับหนึ่งทุกเดือนแบบนี้ เยี่ยมมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณปีเตอร์
แต่โครงการนี้อยู่ในเขตชานเมือง กลุ่มลูกค้าก็คงต่างจากในเมืองมาก คุณปรับตัวได้แน่ใช่ไหมครับ
ฉันทราบค่ะ ฉันทำการบ้านมาบ้างแล้ว
ดีครับ ถ้างั้นผมฝากคุณด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
บ้านในโครงการของเราเริ่มต้นที่ราคา ห้า ล้านบาทถึง สิบห้า ล้านบาทเลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทำเลดีมากเลยนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจมาดูบ้านตัวอย่างที่โครงการของเราก่อนได้นะคะ
เอ่อ ยังก่อนดีกว่าครับ พอดีผมยังไม่มีเวลา
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย นี่คิดจะมาถามถามถามไม่คิดจะมาดูบ้านจริงกันบ้างหรือไง เที่ยงแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า
ยี่สิบบาทจ้ะ
นี่ครับ
ไก่ไข่ยังไงคะ
ชุดละยี่สิบเหมือนกันจ้ะ ไก่สองไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
งั้นเอาไก่ชุดหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
มีอีกไหมคะ แถวนี้มีร้านอาหารใกล้ๆบ้างไหม
เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
งั้นก็เอาไก่มาชุดหนึ่ง
ได้ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ วันนี้มีใครมาดูบ้านหรือยัง
ถามทำไม เห็นฉันไม่มีลูกค้า เลยจะเยาะเย้ยฉันงั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ ฉันก็แค่อยากจะดูบ้าน
อย่างเธอน่ะเหรอจะดูบ้าน แค่แต่งตัวให้ดูดีกว่านี้ ยังไม่มีปัญญาเลย อย่ามาหาเรื่องให้ฉันเสียเวลาดีกว่า
แต่ฉันไม่ได้พูดเล่นนะคุณ ฉันอยากซื้อบ้านจริงๆ
ฉันพูดด้วยความหวังดีนะ อย่างเธอน่ะ ไปหาดูห้องเช่าราคาสองสามพันอยู่ดีกว่า ขืนผ่อนบ้านราคาเป็นล้านแบบนี้ มีหวังโดนยึดพอดี หยุด น่ารำคาญมากเลยอะไปก่อนนะ
คุณวาครับ
คะ
เดี๋ยวตอนบ่ายพาลูกค้าไปดูบ้านตัวอย่างหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวว่าดูให้
รบกวนด้วยนะครับ
ค่ะ นี่เธอ ทำไมถึงได้ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ฮะ
เออ ฉันมารอเซลล์พาไปดูบ้านนะคะ
โอ้ย ดูบ้านอะไรอีก อ๋อ หรือว่าแกที่คุณปีเตอร์ให้ฉันมาดูแล ฉันก็บอกแกแล้วใช่ไหม ว่าให้ไปหาห้องแถวอยู่โน่น เป็นแค่แม่ค้าขายหมูปิ้ง อย่าใฝ่สูงนักเลย เอาที่ตัวเองไหวก่อนดีกว่าไหม
แต่ฉันคุยกับคุณปีเตอร์แล้วนะคะ แล้วคุณปีเตอร์ก็บอกว่าให้ฉันเข้ามาดูบ้านได้เลย
ดูแล้วยังไง ดูไปก็ไม่มีปัญญาซื้อ เสียเวลาฉันเปล่า
นี่คุณทำแบบนี้มันจะไม่มากไปหน่อยเหรอคะ ฉันก็ลูกค้านะ
ลูกค้า ลูกค้ากระจอกกระจอกนะสิ ไปเลยนะ ออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไปค่ะ คุณเป็นเซลล์ยังไงคะ ถึงมาไล่ลูกค้าแบบนี้
นี่
อย่างน้อย คุณก็ควรทำหน้าที่ของคุณสักนิดก็ยังดี
อยากให้ฉันทำหน้าที่เหรอ ได้ มานี่
โอ๊ย
มา
คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ยคุณ
มานี่
คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ลงไปนะหนาเนี่ยลงไป ฉันบอกให้แกลงไป
โอ๊ย
นี่หยุดอยู่นี้นะ
บอส
คุณวา นี่คุณทำอะไรลูกค้าน่ะ
ก็ยายแม่ค้าขายหมูปิ้งนี่นะสิคะ เข้ามาป่วนว่า ว่าประเมินแล้วนะคะ ว่าสภาพอย่างมันไม่มีปัญญามาซื้อบ้านในโครงการเราหรอกค่ะ
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่มีปัญญาซื้อ
บอสหมายความว่ายังไงคะ
ขายวันแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ เออเอาอะไรไหมคะ
อืมเอาหมูปิ้งให้ผมชุดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ แล้วนี่คุณทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นผู้จัดการที่นี่
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามคุณเรื่องซื้อบ้านได้ไหมคะ
ได้ครับแล้วคุณสนใจเป็นหลังไหนดีครับ
เออหลังตรงกลางไซส์ใหญ่ตรงนั้นละค่ะ
เอ่อ ผมขออนุญาตถามตามตรงนะครับ รายได้ต่อเดือนของคุณอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ล่ะครับผมจะได้ช่วยประเมินให้ได้
ก็ ประมาณหกหลักนะคะ
โอ้โห ยังแสดงว่าต้องขายดีแน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันขายแฟรนไชส์ด้วย
เข้าใจแล้วครับงั้นเข้าไปคุยรายละเอียดกันข้างในดีไหมครับ
ได้สิคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเก็บร้านก่อนนะคะ
ครับผมตามสบายนะครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับนี่ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะกู้ผ่านนี่คะ
ผมรู้เขากู้ไม่ผ่านหรอก แต่เขาจะซื้อบ้านด้วยเงินสดไงล่ะ
ซื้อเงินสด เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เป็นไปได้สิครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรืออาชีพไหนๆถ้าพวกเขามีความขยัน อดทนอดออม พวกเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก่อนที่คุณจะไปสนใจเรื่องของคนอื่น ทำไมคุณไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อน นอกจากคุณจะไม่มืออาชีพแล้ว คุณยังไร้จรรยาบรรณในอาชีพของตัวเองอีกด้วย
บอสคะบอสเข้าใจแล้วว่าขอโทษนะคะ คุณลูกค้าคะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะที่ฉันดูถูกคุณให้โอกาสฉันเถอะนะคะ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่สะดวกที่จะซื้อบ้านกับคุณแล้วค่ะ คุณปีเตอร์คะ คุณพอจะมีเซลล์คนใหม่แนะนำให้ฉันไหมคะ
เออ ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าลงไปรอข้างล่างก่อนได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมให้เซลล์ตามไปดูแล
ได้ค่ะ
คุณวา สิ่งที่คุณทำในวันนี้ ผมจะเขียนรายงานส่งไปให้สำนักงานใหญ่ เชิญคุณเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากออฟฟิศผมได้แล้ว
แต่ว่าเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกเองนะคะ
คุณจะได้ทำงานต่อหรือเปล่า ให้ทางสำนักงานใหญ่เป็นคนตัดสินก็แล้วกัน
บอสคะบอส ฉันจะทำยังไงต่อดีเนี่ย ไม่น่าปากพายเลยฉัน
วันที่จริงเราสั่งให้ร้านข้าวมาส่งก็ได้ ไม่เห็นต้องออกมาสั่งเองเลย ดูสิ แดดร้อนขนาดนี้ ผิวไหม้หมด
โหออม ร้านอยู่ใกล้แค่นี้เอง ให้ฉันได้ออกกำลังกายบ้างเหอะอ้วนจะเป็นหมูแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะไม่บ่นแล้วก็ได้
จ้าแม่คุณ
สวยจังเลย สวยจังเลย น้ำ น้ำ เฮ้ยน้ำ น้ำ น้ำ น้ำอีกน้ำ
ดูป้าคนนั้นสิ น่าสงสารเขาเนาะ
ก็น่าสงสารจริงๆแหละออม แต่ทำยังไงได้ล่ะ ป้าเขาทำตัวเองทั้งนั้น
ทำตัวเอง หมายความว่ายังไงอะวัน
ก็เมื่อห้าปีก่อน ป้าเขาทำวีรกรรมไว้เยอะ
ผมชื่อเสียกวง ผมคือเสียกวง เขาชื่อเสียกวง มาหา
โอ้ย เสียงหมาที่ไหนมันเห่า หนวกหูน่ารำคาญ
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ หอนไม่รู้เวล่ำเวลา
เออท่านประธาน ขอโทษครับ
แกเองเหรอ ที่แหกปากเสียงดัง ไอ้คนขับรถ
เออผมแค่ร้องเล่นๆครับ ไม่คิดว่าท่านประธานจะได้ยิน
คุณแม่คะ มันเถียงคุณแม่ค่ะ แบบนี้ต้องสั่งสอนมันหน่อยแล้วค่ะคุณแม่
แม่สั่งสอนมันอยู่แล้วลูก แกเดินมานี่
เออ
เอ้าเร็วๆสิแม่ฉันเรียก
ครับครับ
หืม จำเอาไว้อย่ามาปีนเกี่ยวกับฉัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแกไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกฉันไล่แกออก
ไล่ออกแค่นี้ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอครับ
ใช่
จะไล่ผมออกเลยครับท่านประธานนะครับ
ปล่อยฉันได้อีกค่ะ กล้าทำให้ฉันไม่พอใจชีวิตแกมันจะต้องต่ำลง
ท่านประธานครับผมขอร้องแล้วครับให้ผมกราบก็ได้
ไม่ต้อง เสียเวลา
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ไปเร็วลูกแม่จะต้องรีบไปเซ็นเอกสารเขา ไอ้รปภแกแก่จนตามองไม่เห็นคนแล้วหรือไง
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอเท้าแม่ฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆ
คุณแม่คะหักเงินเดือนมาเลยนะคะ โทษฐานที่มันทำให้พวกเราเจ็บตัวหักให้มันหมดตัวไปเลยค่ะ
ได้ลูก
อย่าเลยครับอย่าทำแบบนั้นกับผมเลย ผมตัวคนเดียวเงินเดือนรปภก็ไม่ได้เยอะอะไร ถ้าหากเงินเดือนผมผมต้องแย่แน่ๆเลยครับ
นั่นมันก็เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของพวกฉัน
อย่างว่าเลยนะ ทำตัวโง่แถมไร้ประโยชน์แบบนี้สมควรแล้วที่ลูกหลานทิ้ง ไปไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้
ท่านประธาน
สมหน้า
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ใส่หัวไปเลยลุงลุงโดนไล่ออกแล้ว
ไล่ออก อย่าไล่ผมออกเลยนะครับท่านประธานสงสารผมนะครับ นะครับท่านประธาน
ฉันไม่สงสารแกจำใส่สมองแกไว้เลยนะ ว่าคนรวยมีอำนาจบารมีอย่างฉัน จะไม่มีวันตกต่ำเหมือนอย่างแก
ลุง เป็นอะไรมากไหมคะ
ลุงยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย วันนะ เกิดมาจนมันทำอะไรไม่ได้เลยสินะ
ฮะบริษัทฉันจะถูกยึดไม่จริงเป็นไปได้ยังไง ฮะยอดหนี้สะสมเกือบร้อยล้านเลยเหรอ ไม่ได้นะจะทำแบบนี้ไม่ได้นะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย
คุณแม่คะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
น่าสิคะ ถูกยึดอะไร วางงงมาหมดแล้ว
บีมว่าบริษัทแม่ถูกฟ้องล้มละลายลูก
ฮะ ล้มละลาย
ใช่ลูกพวกหนูพอมีเงินเก็บอยู่ใช่ไหมช่วยแม่หน่อยลูก
ไม่ได้ค่ะคุณแม่ วาช่วยคุณแม่ไม่ได้หรอก วาไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย พี่พีมช่วยคุณแม่สิ
อะไรอีกวะ ฉันก็ไม่อยากติดล่ามแหไปด้วยเหมือนกัน คุณแม่คะ บีมก็ช่วยไม่ได้นะคะ ทรัพย์สินเงินทองที่บีมมี บีมต้องเอาไว้ใช้ในอนาคตค่ะ คุณแม่เข้าใจบีมนะคะ
บีมว่าไม่สงสารแม่เหรอแม่กำลังตกที่นั่งลำบากนะลูก
หนูไม่รู้ค่ะคุณแม่ หนูไปก่อนนะคะ
พี่บีมจะไปไหนอะ
ฉันจะหนีไปอยู่ต่างประเทศ
รอมาด้วย
บีมบีมว่าบีม บีมว่ากลับมาก่อนลูกแม่ไม่เหลือใครแล้วบีม ข้าวข้าวข้าว หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
เอาไงดีอะออม ให้ป้าเขาไปเถอะ
ขอบใจขอบใจเอาไปให้ลูกกินไปให้ลูกกิน
อย่างที่เขาว่าแหละเนาะ หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีผลกรรมที่เกิดจากการกระทำตัวเองนั้น หนีไม่ได้จริงๆ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ